สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไปเราเรื่องพวกความสุขและความบันเทิงนะจ๊ะแม่หมอสายมูสายห้าสายปวงจ้านะคะผู้ใดสนใจสินค้ามูนะคะของแม่หมอกระทักมาเด้อใครสนใจอะไรใดๆก็ทักมาแล้วกันแม่หมอมีทุกอย่างนะคะสอบแบบใดจัดไปแบบนั้นค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นหินต่างๆหินแก้ชงหินเสริมดวง อ่าแล้วก็เราก็มีเทพโซนอินเดียก็เป็นหลวงพ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระแม่ทุลคากาลีมาจากอินเดียนะมีทั้งหินมีทั้งรูปหล่อมีทุกอย่างค่ะผู้ใดสนใจไปเลยทักมาจ้ะนะคะผู้ใดอยากติดต่อแม่หมอกดเข้าไปคำที่ว่าเพิ่มเติมจ้านะคะและถ้าใครนะคะอยากดูฟรีไปช่องสีดำผู้ใดอยากเสียตังค์ทักหาแม่หมอใครอยากดูเพื่อความบันเทิงมาช่องนี้เลยจ้ะนะคะเอาเอาเป็นว่าแม่หมอทำให้กับความสะดวกทุกๆท่านที่ต้องการนะคะอยากเสียตังค์ก็ทักหาแม่หมออยากดูฟรีก็ไปช่องสีดำแม่หมอไลฟ์สด สิบเอ็ดโมงเช้านะคะอยากหยังก็แล้วแต่คุณลูกดวงผู้มีอุปการะคุณอยากแบบใดจัดไป <laughs> โทรหาแม่หมอได้เลยจ้ะนะคะเอาเป็นนั้นว่านะคะขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านที่ต้องการอีหยังทักหาแม่หมอก็แล้วกันเนาะนะคะมื้อนี้เฮาใช้ไปเราเรื่องในหัวข้อนะคะคนที่พร้อมรับพลังบวกนะคะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จจะได้มาเจอคลิปนี้นะคะเรามาดูนะคะว่า จะรับพลังบวกแบบใดแน่นะคะให้พลังงานสี่แนแนวทางมาบอกกับทุกๆคนนะคะคุณต้องเป็นคนที่มีดีมีบุญนะคะถึงได้มาเจอสิ่งดีๆว่าสั่นตัวนะคะคนเฮานะคะ ไพ่คงบอกว่าคุณไม่ดีสิได้บ่มาเจอเนาะนะคะต้องดีค่ะถึงเจอนะคะขอดูไพ่ใบแรกหน่อยแซะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็สวรรค์จัดสรรเลยจ้ะนะคะไพ่บุญกุศลขึ้นมาไพ่โชคชะตาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่แห่ง ครูบาอาจารย์ขึ้นมาเลยเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือเป็นคนที่ชอบสร้างบารมีนะคะละเว้นกรรมชั่วทั้งปวงหรืออยู่ในช่วงที่บุญจัดสรรให้คุณก็ได้นะจ๊ะฉะนั้นนะคะเรามาดูต่อค่ะในเพื่อไพ่ใบแรกขึ้นมาดีแล้วนะจ๊ะเป็นคนดีอ่ะอีหยังก็ดีไปหมดหรือเป็นคนที่ พร้อมสิก้าวไปสู่สิ่งดีๆคุณก็ต้องได้มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่บังเอิญจ้าเป็นคนดีอ้าวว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 ้าวนะจ๊ะคุณเป็นคนดีบ่พอแล้วก็เป็นคนรักคนอื่นด้วยใจว่าสั้นนะคะดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีดูแลคนรอบข้างดูแลพ่อแม่พี่น้องหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นคนอื่นคุณก็ดูแลดียิ่งกว่าตัวคุณเองนะคะเป็นคนรักครอบครัวว่าสั้นนะคะเบ้ยบ่ธรรมดานะคะดีค่ะความดีกำลังจะส่งผล บุญกำลังจะหนุนให้คุณได้รับสิ่งดีๆก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะคะในเมื่อทำดีย่อมได้ดีเนาะนะคะมาดูต่อค่ะอยากรู้อีก Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนที่รักครอบครัวบ่พอหาเงินเก่งอีกต่างหากนะ เงินเท่านั้นที่ฉันต้องการ หาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวก็ได้นะ เป็นคนดีหาเงินเลี้ยงครอบครัวดูแลครอบครัว โฟกัสครอบครัวเป็นหลักหาเงินเก่งดูแลครอบครัวได้ดีนะคะ งานก็ดีเงินก็ดีดวงก็ดีบุญก็เฮ็ดนะคะ สร้างแต่สิ่งดีช่วยเหลือคนอื่น ดูแลคนอื่น เอาเป็นเอาตุยประมาณนั้นนะคะ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อเรามาดูกันนะ ว้าวนะคะ ดวงของคุณเป็นดวงกำลังขาขึ้นหยิบจับอีหยังก็สิได้เงินก่อนนะคะ จับอีหยังก็ได้เงินก่อนเฮ็ดธุรกิจอีหยังก็สิได้เงินค่ะนะค้าขายดีการเงินได้เงินก้อนโตนะคะ ดวงกำลังส่งผลให้คุณได้รับเงินก้อนโตก็เป็นไปได้ดวงกับคนกำลังโชคดีเฮ็ดหยังก็โชคดีอะค่ะนะ ดูต่อค่ะขอดูหน่อยแซะไพ่ใบต่อไป Justice ราศีตุลคุณเป็นคนที่รักความถูกต้องมากกว่าความถูกใจนะคะ ฉะนั้นดีค่ะอยู่ในศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันใดบ่ดีก็บ่เฮ็ดประมาณนั้นล่ะค่ะความหมายนะคะ คือดีนะคะแม่หมอเชื่อว่าถ้าคุณอยู่ในในสิ่งดีๆทำดีปฏิบัติดีอีหยังก็สิตอบแทนคุณค่ะ อะไรไม่ดีไม่ต้องไปข้องแวะอีหยังบ่ใส่ก็บ่ต้องบ่ต้องเข้าไปสนใจค่ะ เพราะบนโลกใบนี้กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเฮ็ดสิ่งบ่ดีไว้ก็สิได้คืนนะ ถ้าทำสิ่งดีๆเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตประมาณนั้นล่ะค่ะ คุณเป็นคนที่เลือกความถูกต้องสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิต และอะไรที่ทำให้คุณผิดกฎกติกาของสังคมของโลกเฮ็ดบ่ดีคุณบ่เอาเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนของแท้และแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อขออีกพลังงานของคุณอีกห้าใบ future นะคะ ในเมื่อคุณเป็นคนดี คุณต้องได้สิ่งดีๆตอบแทนค่ะนะคะ ฉะนั้นขอให้ไพ่ชี้แนะนะคะ เป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกขึ้น Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ คุณจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะมีความสุขมากขึ้น ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีเงินกิน มีเงินเก็บ มีความรักที่ดี มีความอุดมสมบูรณ์ มีสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้หมดเลย ทุกอย่างประมาณนั้นนะคะ มาต่อค่ะ Six of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป้าหมายที่คุณต้องการ เป้าหมายเรื่องใดเรื่องงาน คุณก็จะประสบผลสำเร็จ ถ้าเป้าหมายเรื่องความรัก รอการแต่งงาน รอการมั่นหมาย คุณก็จะสำเร็จ รอธุรกิจ คุณก็จะสำเร็จ ถ้าคุณรอความรักที่ดี ได้แต่งงาน ได้ลงคู่ ได้ประกาศให้โลกรู้ ประกาศให้สังคมรู้ว่าคุณเป็นแฟนกัน เป็นคู่รักกัน ควรจะแต่งงานกัน ในอนาคตจะสำเร็จนะคะ ถ้าใครรอเรื่องงานรอความเจริญเติบโตคุณก็สำเร็จนะคะ ฉะนั้นดีใจด้วยค่ะ พลังงานดีมากนะคะ สมกับคำว่าหัวข้อนี้คุณที่จะขุดคนที่จะพร้อมรับพลังงานบวก ก้าวไปสู่ความสำเร็จจะได้เจอ โดยแท้กับหัวข้อจริงๆนะคะ ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยนะ ต่อค่ะ ขอเบิ่งพลังงาน ไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ ชีวิตของคุณเป้าหมายมีไว้พุ่งชน แล้วคุณจะก้าวไปสู่จุดนั้นที่สูงที่สุด ดังที่คุณต้องการ ดังที่คุณปรารถนา เพราะสำเร็จเป้าหมายแล้วก็ก้าวไปสู่จุดที่สูง และมีชื่อเสียงโด่งดัง มีแต่คนยกย่อง และมีแต่คนรู้จักประมาณนั้นนะคะ The Sun คุณเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ โอ้ พลังงานดีมากนะคะ พลังงานดีๆนะ คงไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วจะพลังงานนะคะ The Sun ขึ้นมาความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ มาดูต่อค่ะ ขอดูพลังงานของคุณแน่เป็นยังไงอีกนะคะ ขอให้ไพ่ชี้แนะเนาะ พลังงานเป็นเช่นไรเราก็ซับไปน้ำแหละนะคะ ขอดูแซพลังงาน ไพ่ใบต่อไป Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู การงานไปได้เรื่อยๆ การงานก้าวไปสู่เป้าหมายข้างหน้า การงานไปอยู่ใน step ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ หรือผลิดอกออกผลไปตาม step ที่ควรจะเป็นคือก้าวไปข้างหน้าค่ะ รุ่งเรือง เฟื่องฟู เป็นไปตามที่คุณปรารถนาเลย ส่วนเรื่องความรักนะคะ ก็ไปเรื่อยๆ รอเป้าหมาย เป้าหมายที่คุณตกลงกันไว้ รองานสำเร็จ รอสิ่งที่เฮ็ดน่ะสำเร็จก็เป้าหมายก็จะเป็นไปตามนั้นเลยจ้ะ สำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เป้าหมายของคุณก็จะมีแบบชนิดว่าสำเร็จตามที่คุณต้องการเลยประมาณนั้นนะจ๊ะ ว้าว บ่ธรรมดานะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ขอดูพลังงานของคุณอีกต่อจากสิเป็นยังไงนะคะ พลังงานดีๆเนาะ พลังงานเหลือล้น ความเก่งความสามารถมาพร้อมความโชคดีนะคะ คุณสองคนมาพร้อมความโชคดี หมายถึงคุณมาเจอคลิปเนี้ยพร้อมกับความโชคดีของแท้พร้อมกับความพร้อมกับพลังบวกนะจ๊ะ มาต่อค่ะ ไพ่ The Magician คุณเกิดวันพุธได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเก่ง มี skill มีฉลาด นักค้นคว้า นักวิเคราะห์ได้หมดนะคะ ฉลาด มีความสามารถเฉพาะโต เป็นคนที่มี sixth sense ดี เป็นคนที่เฮ็ดอีหยังแล้วนะคะบ่มีว่าบ่สำเร็จนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะบอกง่ายๆเถอะเฮ็ดหยังก็สำเร็จหมด แล้วคุณก็จะสำเร็จไปตามตามเป้าด้วยนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดอยู่กับที่ถ้าเป้าหมายไม่สำเร็จประมาณนั้นบุ้ยบ่ธรรมดา บาที่นี่อยากรู้เหลือเกิน ในเมื่อไพ่บอกว่าคุณจะสมหวังทุกด้าน แล้วในเมื่อสมหวังทุกด้านขนาดนี้ คุณจะมีคู่เป็นใครอย่างไรใดๆอยากรู้ <laughs> เราเรียนรู้ว่าในเมื่อคุณจะสมหวังทุกด้านคนที่สิเข้ามานี่เป็นไพ่อยากรู้นะคะ ขอดูไพ่ใบแรกขึ้นหน่อย ไพ่ขึ้นมาใบแรกคุณน่าจะเป็นคนที่เคยหันหลังให้ให้กับความรัก หรือคนที่คุณเคยหันหลังให้ก็ได้นะ หรือเขาก็ได้หันหลังให้กันเป็นคนเก่าได้นะ เป็นคนเก่าก็ได้นะคะ คนรักเก่าแฟนเก่าคุณก็ได้ ได้หมด หรือคุณเพิ่งจะเดินออกจากมาจากคนเก่า แล้วก็หันหลังให้กับความรักเก่าก็ได้นะ ได้หมดนะคะ มาดูต่อค่ะ เดอะสตาร์ราศีกุมนะคะ ไม่ว่าถ้าหากแฟนเก่าของคุณเป็นคนที่เดินหันหลังให้กับคนรักมาแล้วมาเจอคุณ คุณเป็นคนราศีกุมก็ได้นะ ได้หมดนะจ๊ะ เดอะสตาร์ราศีกุม ถ้าเขาเพิ่งเดินออกจากความรักเก่าๆที่ไม่ตอบโจทย์แล้วมาเจอคุณก็เป็นไปได้ มาดูต่อค่ะ อยากรู้นะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ไพ่ขึ้น Five of Swords นะ น่าจะเป็นความรักที่คุณสองคนเคยมีประเด็นกันหรือเคยหันหลังให้แก่กันมาก่อน มีความขัดแย้งกันมาก่อนนะ จะได้เริ่มต้นใหม่จะได้สมหวังความรักค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นคุณ อาจจะเป็นคนที่เคยมีประประสบผลเรื่องความรักมาก่อนแล้ว มีทัศนคติกับความรักที่ไม่สมหวังคุณก็เลยอาจจะมีทัศนคติไม่ไม่ work ก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ ฉะนั้นคุณก็ระแวงในจักหน่อยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าว่าเป็นไปตามเป้าหมายว่าเป็นไปตามต้องการว่าเป็นไปตามที่คุณปรารถนาก็ได้นะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะว่าไพ่อยากสื่ออะไรอีกนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อนะคะ มาดูต่อค่ะนะคะว่าอยากสื่ออะไรอีก คุณก็เป็นคนที่มีความระหวาดระหวาดระแวงในเรื่องความรักเนาะ เพราะคุณน่าจะเป็นคนเคยเดินออกจากความรักที่ไม่ตอบโจทย์ แต่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าอยากได้รักที่ดีนะ มีความรู้สึกว่าน่าจะเจอนู่นนี่นั่นนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่เคยมีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องความรักมาก่อนก็ได้นะจ๊ะ แต่อยากได้รักที่ดีด้วยกันทั้งคู่ แล้วเรามาดูกันต่อเลยค่ะว่าสิเป็นจังไดสิลงเอยจังไดความรักครั้งนี้จะลงเอยกันอย่างไรต่อนะคะ มาต่อค่ะอยากรู้ว่าสั้นไพ่ใบต่อไปไพ่ขึ้นบุญจะส่งผลให้คุณนะสองคนได้มาเจอกัน ถ้าคุณมีความรักครั้งนี้คุณจะเจอรักที่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน เขาจะ support คุณนะ มาพร้อมกับการ support สิทางตรงทางอ้อมได้หมดคำว่า support นะคะ ฉะนั้นขอแสดงความยินดีและดีใจด้วย คุณจะเจอคนที่ใช่ คุณจะเจอคนที่สามารถพร้อม support คุณได้ เป็นคนที่ทำบุญเก่งก็ด้วยเช่นเดียวกัน คือทั้งคู่เคยผ่านอุปสรรค ทั้งคู่เคยผ่านคำว่าล้มลุกคลุกคลานเรื่องความรักมาก่อนนะคะ ฉะนั้นแล้วก็เลยสิเข้าใจว่าความรักที่แท้ทรูเป็นเช่นไรนะคะ เป็นคนที่เคยนะคะหลังให้กับคุณก็ได้ เป็นคนรักเก่าคุณก็ได้ หรือเขาเป็นคนที่เพิ่งหันหลังให้กับความรัก เป็นคนคนใหม่ก็จริงก็ได้นะคะ ฉะนั้นได้หมดมาเบื้องต้นค่ะ คนคนนั้นเป็นคนราศีกันก็ได้นะ ราศีกันได้หมดนะคะ ส่องคุณมองคุณจ้องคุณมองจับตาดูคุณว่าเป็นอย่างไรชีวิตของคุณเป็นเช่นไร คุณช่างดูดี คุณช่างมีเสน่ห์ คุณช่างเป็นบุคคลที่น่าหลงไหล เป็นคนที่มีความรู้สึกน่าค้นคว้าน่าหลงปลื้มก็ว่ากันไปนะจ๊ะ มาต่อค่ะ อยากรู้อีกว่าสั่นไพ่โอ้โหคุณสองคนรักกันนะเนี่ย The Lover ราศีมิถุนนะ เดี๋ยวแม่หมอปิดก่อน อ่ะ Lover ราศีมิถุนนะคะ ฉะนั้นบ่งบอกถึงการที่คุณสองคนจะรักกันนะ ถ้าการกลับมาครั้งนี้ถ้าเป็นคนใหม่ ก็จะเป็นคนที่เจอคุณแล้วมีความรู้สึกชอบเลยนะ อยากคอมมิตเมนต์เลย เพราะคุณน่าหลงไหลและเป็นคนที่ดูแล้วมีเสน่ห์มีเป้าหมายไม่ได้ไล่ล่าไม่ได้วิ่งตามนะคะ ฉะนั้นแล้วก็เลยหลงไหลคุณก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นคนเก่าก็รักคุณนั่นแหละ รักคุณหลงคุณหลงเสน่ห์คุณ อยากได้คุณอยากมีคุณประมาณนั้นนะคะ มาดูต่อค่ะอยากรู้อีกว่าสั่นไพ่อยากบอกยัง โอ้ โอ้โอ้โอ้ไพ่อาจจะบ่งบอกว่าคุณสองคนน่าจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เป็นคนเก่า มีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ รักกันนะ แต่ความรักเคยจบจบไปแล้ว แต่อยากกลับมาใหม่ แต่อยากกลับมาใหม่ค่ะ เห็นไหมอยากได้โอกาส อยากเริ่มต้นใหม่ ความรักเก่าที่จบไปแล้ว แต่อยากได้โอกาสใหม่ เพราะคุณช่างน่าหลงไหล คุณช่างน่าครอบครอง คุณช่างน่าแบบ คือคนเฮาเวลามีอหย่างก็ดีไปหมดอะค่ะ เวลาดวงดีเฮ็ดหยังก็ดีไปหมดเนาะ เป็นเรื่องปกติค่ะ คนบางคนบอกว่าเป็นเป็นหยังตอนนั้นฉันบ่ดีคือบ่เอา อันนี้ อันนี้ อันนี้มันก็บางคนก็คิดทัศนะอันนี้ก็บ่แปลกบ่บ่แปลกค่ะบ่ผิดแปลกออกไปค่ะ แต่คนเฮาอะในเวลาดวงดีเฮ็ดอิหยังก็ดีไปหมดนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ make sense ได้นะคะ ดวงดีเว้าสองคำอิหยังก็ดีไปหมด บางคนอุ้ยเว้าให้เป็นให้ตุยก็ยังยากนะ ยืมเงินขอเงินคนนี่ หรือว่าเฮ็ดหยังก็ยามแม่กู้แบงค์นี่ก็ยังยาก เวลาดวงดีนะคะโอ้ยเว้าคำเดียวก็ได้หมดนะเขาเอิ่นนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันค่ะ จุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ในเมื่อนะคะ คุณเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในทุกด้านนะ สวรรค์เข้าข้างคุณแล้วเนี่ยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สิลงเอยแบบใดอยากรู้เหลือเกินเรามารุนไปน้ำกันไพ่ใบแรก Page of Cups ถ้าคนในกรณีคนที่มีประเด็น คนรักเก่าแฟนเก่าคนที่อายุน้อยกว่าได้หมดนะคะ อยากจะขอโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณวสันต์นะคะ เรามาดูต่อค่ะ คนที่เคยมีประเด็นคนที่เคยจบกันไปแล้ว คนที่บ่ทันติดต่อมาสิติดต่อมาแบบเร่งด่วนชีวิตของคุณกับเขาจะเกิดการพลิกผันพลิกผันโดยไม่ได้ตั้งโตนะคะ ฉะนั้นแล้วเขาจะตั้งตัวจีบคุณหนักมากนะคะ เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ จะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ช้านะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดตรงนะ คือคือเป็นคนปากหนักอะค่ะ คุณต้องเปิดโอกาสเปิดลู่ทางให้นิดนึง ถ้าเป็นคนเก่านะ เป็นคนที่อ้อมอะค่ะ อยากเริ่มต้นใหม่นู่นนี่นั่นกับซิมิลีลาแน่จักหน่อยนะคะ ประมาณนั้นวาสันนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ เริ่มต้นครั้งนี้เราเป็นเช่นไรวาสันนะคะ อยากรู้อีกแล้วเรื่องสบายนะคะเขายังรักคุณอยู่เห็นไหม เขากลัวคุณไปเป็นของคนอื่น ยังกอดยังรัดยังเวียงไว้อยู่ย่านคนอื่นเอาไปย่านคนอื่นครอบครองนะคะ ยังรักยังหวงยังหึงยังยังก็ว่ากันไป ประมาณนั้นล่ะนะคะ มาเบิ่งต่อค่ะ แต่ถ้าคุณติดต่อกัน contact กัน เรื่องงานก่อนจะดีนะ คือก็อย่าเพิ่งถ้าการกลับมาครั้งนี้สิบ่ได้กลับมาแบบ smooth เลยต้องมีการร่วมงานกันมีกัน ยังมี space บ่เฮ็ดให้เขามีความรู้สึกว่า อ่ามีกันและกันเฉพาะจะกลับมาคืนดีกันโดยเฉพาะ แต่ต้องมีเรื่องงานเขามาคุยกันก่อนแล้วดีจ้ะนะคะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะในเมื่อคุณร่วมร่วมลงทุนเฮ็ดงานเฮ็ดธุรกิจนำกัน แล้วชีวิตสิเป็นจังไดในเมื่อสวรรค์จัดสรรเราต้องดีไหมมาเบิ่งต่อนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเห็นไหมถ้าร่วมงานแล้วดีค่ะ งานจะไปสู่ในจุดที่สูง สำเร็จสมหวังนะคะ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างซอยกันมี โดยชาลีออดราศีกรกฎคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะ เป็นคนที่คนหนึงทำงานเก่ง อีกคนหนึงจัดการเก่ง คือคือคนเฮาเฮ็ดงานเก่งกับจัดการเก่งมาอยู่นำกันทุกอย่างก็ดีอ่ะเหมือนซอยกันเฮ็ดอ่ะ คนหนึงไม่ดีไปอีกอย่างหนึ่งคนหนึงไม่ดีไปอีกอย่างนึงลงลงมือเฮ็ดนำกันแล้วก็รุ่งเรืองประมาณนั้นนะจ๊ะมาดูต่อค่ะอยากรู้อยากรู้และอยากรู้แล้วสิเป็นยังไงในเมื่อสองคนมาอยู่ร่วมกันแล้วสิเป็นยังไงนะคะ คือก็จะเป็นไปทิศทางที่ดีช่วยกันทำธุรกิจแล้วดีค่ะร่วมมือเฮ็ดนำกันนะคะเฮ็ดธุรกิจก็ได้เงิน ทั้งคู่แบ่งสรรปันส่วนกันให้ถูกต้อง แล้วดีจ้ะค้าขายดีนะ คนอื่นทำบ่ได้โปรเจกต์ใดคนอื่นทำบ่ได้แต่คุณสองคนเฮ็ดได้วะบ่ธรรมดานะคะ ฉะนั้นเรามาต่อค่ะอยากรู้อีกว่าสั่น โอ้จะรวยค่ะ ช่วยกันรวยค่ะ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างซอยกันมีซอยกันรวยค่ะ King of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณสองคนจะเป็นคนที่ซอยกันเฮ็ดแล้วรวยค่ะนะคะ เป็นคู่ที่ช่วยกันทำแล้วรวยจ้ะนะคะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะแล้วในเมื่อเป็นคู่ที่ทำซอยกันเฮ็ดแล้วรวย ชีวิตความรักจะจบแบบ happy ending ไหมอยากรู้เหลือเกินมาเบิงต่ออยากรู้นะคะไพ่ใบนี้นะคะ อุปสรรค ย่อมมี คือบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแบบที่บ่มีอุปสรรคค่ะ แต่ต้องมีนะ ฉะนั้นแล้วจะเป็นยังไงนี่มี มีแล้วก็ คือคนเฮาเวลาเวลามีอุปสรรคก็ต้องแก้ไขตั้งสติ อย่าร้อน อย่าร่น เดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างดีเองนะคะ คนเฮาบนโลกใบนี้ต้องปรับทุกคนค่ะ ปรับทัศนคติ หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณเสน่ห์แรงก็ได้นะ ตอนนี้ดูดีมีเสน่ห์ เสน่ห์แรงกลัวคนอื่นคั่วไปก็ได้นะคะ ได้หมดกับเอากัน คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสน่ห์แรงอะในอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบมีความรู้สึกว่านะ ฉันนี่กลัวจะหลุดมือกลัวจะสูญเสียกลัวยังก็ว่ากันไปนะคะ มาต่อค่ะ ถ้าอยู่ในช่วงลังเลสิ commit ดีหรือบ่ commit ดีสิเอาจังใดต่อสิพบคนใหม่หรือสิเอาคนเก่า แล้วเรามาดูกันนะ ถ้าใครอยู่ในช่วงลังเลจะ commit ดีบ่สิเป็นแฟนดีบ่หรือสิจบหรือสิไปกับคนใหม่มาเบิ่งต่อค่ะไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune ว่าจังใดก็บ่ได้เลิกกันหรอกค่ะ ถ้าคนที่เป็นคนเก่ายังไงก็ return แต่คุณจะไปต่อหรือพอส่ำนี้อันนี้แล้วแต่คุณเด้อสติปัญญามีค่ะ ต้องตัดสินใจว่าเราชอบแบบนี้ไหมเคมีได้บ่ฮักกันอีหลีบ่เขาเขาเขาดูแลเราดีบ่ประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้คุณมีสิทธิ์เลือกนะ เพราะจักรวาลเข้าข้างคุณแล้ว อยากเฮ็ดหยังก็ตัดสินใจเอาค่ะ วิเคราะห์เอาเห็นไหมไพ่ได้ไพ่ The Empress คุณเกิดวันศุกร์ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีความพร้อมทุกด้านเลยนะคะ มีคู่หรือบ่มีคู่บ่ใส่ประเด็น แต่ถ้ามีคู่แล้วไม่ดีคุณไม่เอา แต่ถ้ามีคู่แล้วหนุนคุณเอานะคะ ถือว่าดีอ่ะ เป็นเรื่องปกติผู้ใดอยากมีคู่แล้วบ่ดีก็เป็นไปบ่ได้เนาะนะแม่หมอเว้ากับกล้องเด้ค่ะ <laughs> อย่าหัวเว้ากับกล้องนะบ่มีผู้ใดเว้านำก็เว้านำกล้องนี่แหละค่ะนะคะในเมื่อเป็น The Empress แล้วมาดูคู่ของคุณจะได้ไพ่ของเขาเป็นอะไรเรามาดูกันนะ ว้าว เห็นกันสัดๆบ่ค่ะ โชคชะตาเหวี่ยงให้คุณสองคนได้มาเป็นคู่กันธาตุเดียวกัน King กับ Queen นะคะไพ่ของจักรพรรดินีกับ The Emperor นะคะ จักรพรรดิกับจักรพรรดินีมาพอกัน คนศีลเสมอเราเจอกันนะ เป็นคนมีดีนะดวง เวลาคนเฮาเวลาดวงเป็นคู่กันนี่ยังก็ง่ายไปหมดละค่ะนะคะ แต่ทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ง่าย มันต้องมีการบุกบาฝ่าฟัน ต้องมีการอดทน ต้องมีการคุย ต้องมีการดิว ต้องมีการประคอง ต้องมีการประคบประหงมนะคะนะจ๊ะ เอาเป็นนั้นว่าแม่หมออยากให้ทุกคน อย่าคิดว่าการมีคู่แล้วมันจะง่าย มันบ่ง่ายหรอกอีหยังก็บ่ง่ายเฮ็ดธุรกิจก็ยังบ่ง่ายเลยจ้ะ ความรักความสัมพันธ์ยิ่งยากกว่าทำธุรกิจ ฉะนั้นแล้วต้องประคับประคอง เอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจให้เขา เขาเอาใจให้รับรองจบ แต่ส่วนใหญ่ที่มีประเด็นคือมักเล่นเกมนะคะ แบบเห็นเป็นของเล่นนะคะ อยากเล่นทิ้งเล่นเล่นหัวหัว หรือบางคนก็อยากได้แต่เงินฝ่ายเดียว มันเป็นข้อแลกเปลี่ยนชนิดหนึ่งนะคะ แต่เราต้องเข้าใจว่าถ้าเมื่อไหร่อยากได้แต่ข้อแลกเปลี่ยนอย่างเดียวบ่มีใจเลยคนหนึ่งถ้าสัมผัสได้ก็สิบ่เหลือประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นนี่แหละความรักอะถ้าเราซื่อสัตย์เขาซื่อสัตย์ทุกอย่างดีหมด แต่ที่มีประเด็นคือ มันบ่ได้มีคำว่าซื่อสัตย์นะคะ เข้ามาในชีวิต ก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมานะคะ มาขอเบิ่งอีกหนึ่งใบนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่ของคุณที่จะอยู่ต่อไปในอนาคต สิเป็นจังไดนะคะ ในเมื่อดวงเข้าข้างคุณจักรวาลเข้าข้างคุณขนาดนั้นนะจ๊ะ เรามาดูกันนะคะว่าสิเป็นจังไดในเมื่อจักรวาลเข้าข้างคุณ คุณจะมีความอดทนต่อกันมากขึ้น คุณจะรักกันมากขึ้น คุณจะมีความที่ว่าอยู่นำกันแล้วสวรรค์จัดสรรนะคะนะคะ จะทำให้คุณสองคนไปถึงฝั่งฝันไปถึงเป้าหมายไปถึงสิ่งที่คุณสองคนต้องการนะไพ่ขึ้น The Eight of Pentacles นะ โชว์บ่ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมอโดน <laughs> โดนกด YouTube นะคะ แล้วเราก็หงายนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา อ่ะ แม่หมอจับไว้นะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือไพ่ The World คุณเกิดวันเสาร์ได้นะคะ บ่งบอกถึงความสำเร็จนะ บ่งบอกถึงความสำเร็จรุ่งเรืองค่ะนะคะ ฉะนั้นแล้วความสำเร็จ completely ด้วยสิ่งที่คุณสวรรค์เข้าข้างคุณด้วย แล้วก็ดวงที่เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจทำให้คุณมาทางนี้หรือดวงเข้าข้างคุณเฮ็ดหยังกะรุ่งเรืองอะค่ะ ประมาณนั้นนะ ฉะนั้นแล้วแม่หมอดีใจด้วยค่ะ คุณจะสมหวังทุกด้านเลยนะอ่าคุณจะพร้อมรับกับพลังงานบวกก้าวไปสู่ความสำเร็จ จะได้เจอคลิปนี้ อันนี้ใครมาเจอคลิปนี้ขอให้ได้ตามคำทำนายขึ้นมาเลยนะ ดีมากเลยค่ะ Energy สุดปัวสุดปังสุดอลังการงานสร้างค่ะ แม่หมอดีใจด้วยค่ะ ที่ใครได้มาเจอคลิปนี้ขอให้เป็นพลังงานของคุณนะสำเร็จทุกด้านนะคะ ความรักอาจจะมีบ้างล้มลุกคลุกคลานนิดหน่อยนะคะ ผู้ใดสิเลือกเอาใหม่ก็เอาใหม่ได้เลยค่ะ ถิ่มของเก่าเอาใหม่ค่ะ ผู้ใดอยากได้ของใหม่ก็บ่ต้องรีรอบ่ต้องบ่ต้องรอของเก่าค่ะ อยู่ที่คุณเลือกเลยคุณสามารถเลือกได้นะ ฉะนั้นแล้วแม่หมออยากให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าเลือกเลือกเท่านั้นที่จะเหมาะสมกับคุณ แล้วก็สวรรค์เข้าข้างคุณแล้วสวรรค์จัดสรรให้คุณแล้ว สวรรค์นะคะกำลังจะให้กำไรชีวิตของคุณ ส่วนคุณสิเลือกแบบใดอันนี้คุณเป็นสิทธิ์ของคุณว่าสันอย่าอินหลายเด้อแม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรงแล้วนะคะ ขอบพระคุณกับเทวดานางฟ้าทุกท่านที่ติดตามและคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณและขอบคุณ เอาเป็นนั้นว่านะคะ ผู้ใดอยากติดต่อแม่หมอกดเข้าไปคำที่ว่าเพิ่มเติมอยากติดต่อแม่หมอก็กดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติม ผู้ใดอยากดูฟรีก็ไปช่องสีดำผู้ใดอยากเสียตังค์ก็ทักหาแม่หมอ ใครอยากดูพวกความบันเทิงดูช่องนี้จ้าว่าสั่นนะคะ เอาเป็นนั้นว่านะคะ ก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมาด้วยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนเลยค่ะโชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า